สวัสดียามเย็นพี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ พบเจอกันอีกรอบเย็น ครับผม ขณะนี้เวลาก็เท่าไหร่แล้ว
สิบแปดแปด
สิบแปดเท่าไหร่นะ
แปด
สิบแปดศูนย์แปด
ครับ
เวลาก็สิบแปดศูนย์แปด ก็ โพเพล โพเพลโพเพลแล้ว ตะวันลับขอบฟ้าแล้ว วันนี้เป็นวันดีนะวันเสาร์ เลือกดียามดีด้วยวันนี้ตักบาตรเทโวตักบาตรพระร้อยวัดหัวคู วราราม เขตสมุทรปราการหลวงพ่อเขียวเรา เนาะ มา ชาวยูทูบเบอร์ ทักทายกันยามเย็น ครับผมถอยมาอย่างน้อเนาะรถก็ได้ ถอยมาทำอะไรอีกเนาะเนาะถอยแวบถอยแวบอยู่เนี่ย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  วิ่งเลยว่า วิ่งเลยวิ่งเลย สวัสดีวันหยุดสัปดาห์ครับผมเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ นะครับเนาะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่ดี ชาวยูทูบเบอร์ พบปะกับออนซอนเพชรภูพาน ชาแนล อีกแล้วยามเย็นครับผม ฝนเพิ่ง ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้ได้ฝนมืดมาสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ ถ่ายทอดสด เพชรภูพาน ชาแนลครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่กดไลค์ให้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีสาม user ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดีวันเสาร์วันเลิกดี ทำบุญตักบาตรเทโว วัดหัวคูวรารามเนาะ ดีดีดีวันนี้ เราจะลงคลิปสั้นให้เราจะลงคลิปสั้นให้ ให้ดูให้ได้ชมกันนะครับเนาะ ยังอยู่หน้างานอยู่ยังอยู่หน้างานอยู่นะครับ ทักทาย สอบถามคอมเมนต์ได้ครับผม ทักทายสอบถามกันได้ครับผม พิกัดก็ บางเสาธงสมุทรปราการซอยห้าสี่ ตำบลศรีษะจระเข้น้อยอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการหมู่บ้านสุภาลัยการเด้นวิวสุวรรณภูมิสวัสดียามเย็นทุกท่าน ครับผมอะไรอีกเนาะแฟนเพจอะไรเนาะมาเด้งขึ้น สวัสดีสิบเอ็ดท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ทักทายกันยามเย็น เดือนกับมือวันอาทิตย์เดือนนี่ มือวันเสาร์ หยุดยาวสองมือพี่น้องเลย หยุด มันยาวดอกยาวสองมือเอามายาวกับยาวรถยาวสองมือนะ หนุ่มโรงงาน หนุ่มโรงงาน อาชีพรักษาความปลอดภัยไม่มีวันหยุดนะ <laughs> บ่มีวันหยุดได้พี่น้องอาชีพรักษาความปลอดภัย ไม่มีวันหยุด ครับผม ในคำว่าอะไรก็ฝากกดถึกใจให้ด้วยครับเด้อ ทักทายใต้คอมเมนต์เพื่อค่าการมองเห็น จากระบบ เอ ไอ ดันขึ้นฟีดให้นะครับผมทักทายกัน ไล่กับว่าได้ใช้เวลาโดดช่วง เปลี่ยนกะนะครับก็สิลง ลงลงไล่ลงทายทอดสด ทักทายกัน เบิ่งอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดแน่นอนเนาะครับเนาะ อยู่ประเทศอะไรกันบ้างเนาะ ในประเทศถึงต่างประเทศขอบคุณทุกท่านครับผม ที่แวะเข้ามา ทักทายกันได้พี่น้อง ถ้าเบิ่งบรรยากาศแน่ๆสถานที่ท่องเที่ยวของชาว อ่า จีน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 พี่น้องชาวจีนนะพี่น้อง คือเก่า เมื่อในรถเบาบางพี่น้อง รถเบาบางก็มัน ต้องใช้ เริ่มทยอย ประมาณนี้พี่น้อง ฟังต้องเป็น ร้านอาหารจีนที่เก่าฟังที่นี่ก็ปิดแล้วเป็นทาง ทางปิดฝั่งตรงนี้นะ ก็เริ่มทยอยทยอยทยอยมาทานข้าวกันเนาะ ตัวจีนนะ ชาวจีนชาวจีน มาทานข้าวกันด้วยสวัสดีสิบสี่ท่าน ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนสองพัน สองร้อยกว่าเนาะ เอฟ ซี สองพันสองร้อยกว่าท่านเนาะแวะเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศ ช่อง YouTube ถ่ายทอดสดพี่น้องฟ้าเหลี่ยมแป๊บๆอยู่พี่น้องบ่หั่นน่ะ บ่แม่นฝนสิตกบ่ บ่แม่นฝนสิตกบ่พี่น้องฟ้าเหลี่ยมแป๊บๆอยู่ เอ้าหนีห่าวย่างออกมาแล้วบัดนี้หนีห่าวหนีห่าว ลูกน้องหัวเราะลูกน้องหัวเราะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าหัวหน้าบ้าโซเชียลว่างั้น <laughs> ทำทุกแบบฟอร์มเลยว่างั้น <laughs> ว่าเป็น TikTok YouTube แอปดำ Facebook แต่ยกเว้น ไอ จี นะ ไอ จี ไม่ลง ไอ จี เพราะว่าเครื่องความจำมันน้อย อันนี้ก็ยังแก้ไขระบบ ทุกวันเลยกว่าจะโพสต์กว่าจะทำอะไรได้ บรรยากาศยามค่ำคืน ยามแลงพี่น้อง เออผู้สาวเบิ่งนะ สาวมาถ่ายรถสองแถวพี่น้องเลย สาวชาวจีน หนีฮาว <laughs> หนีฮาวหนีฮาว รถแก๊ปก็เริ่มได้รถแก๊ปก็ได้ วันเสาร์อาทิตย์ลูกบ้านสั่งข้าวกินสั่งของกินเบิดมื้อเบิดคืนเสาร์อาทิตย์พี่น้องเอ้ย งานบริการ ฉีดรักษาความปลอดภัยเนาะ โอ้ว่าจะขึ้นวินบ่บ่ขึ้นไว้ นี่ห่าว บ่ขึ้นบ่ขึ้นวินเด้อ สิขึ้นแท็กซี่ว่าซั่นว่า นั่นนั่นขึ้นแท็กซี่อีหลีพี่น้องเอ้ย ขึ้นแท็กซี่ก็เบิ่ง ทะเบียนรถดีๆเด้อพี่น้อง ป้ายเอกสารอยู่ทางหลังใต้เบาะนี่ก็ ยังไงก็ฝากขอ ขึ้นรถแท็กซี่ก็เอามีโทรศัพท์ก็ถ่ายไว้จักหน่อยนึงเผื่อถ้าเฮาลืมของลืมหยังเนาะ อืม ด้วยรักด้วยห่วงใย สุขุสุคนพี่น้องเฮาชาวยูทูบเบอร์เนาะ ฝากนำขึ้นรถขึ้นล่าเนาะพี่น้อง ทุกทุกท่าน อื้อฟ้าเหลี่ยมพระภาพแล้วบัดนี้ ฟ้าเหลี่ยมพระภาพแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าเหลี่ยมภาพภาพเลย เฮ็ดงานอยู่กะเช้าเด้อพี่น้อง ตั้งแต่เข้าตั้งแต่เจ็ดโมงพุ่นล่ะเจ็ดโมงเช้า ออกกลับพุ่นละ ทุ่มหนึ่งเปลี่ยนเวรเปลี่ยนกะ มีเวลา ไลฟ์สด ถ่ายทอดสด ชมบรรยากาศ ฝากพี่น้องสุขุสุขคน ที่รับชมอยู่ ในประเทศ หรือว่าต่างประเทศนะครับเนาะ ได้คอมเมนต์ได้ครับผมได้ทักทายกันครับผม จากที่เปิดค่าการมองเห็นเนาะ ทางช่อง YouTube นะครับเนาะ ช่องน้อยๆ เริ่มจากน้อยๆก่อนสิเติบโตเนาะพี่น้องเนาะช่วยกันผลักดันกัน นี่ถ้าพี่น้องได้เฮาน่ะช่วยผลักผลักดันกัน ให้กำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ถ้าพี่น้องได้เฮาเนี่ย ผู้อื่นบ่มีแล้วบ่มีแล้วเนี่ยอืม ได้จัก เหลืออีกจักยี่สิบนาทีเนาะ ครับผม เอาโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เข้านะ
รู้อยู่ว่า รู้อยู่ว่าป๋าต้องมา ผมรู้อยู่ป๋าต้องมา ผมรู้อยู่ ป๋าต้องมาสับให้ผมแน่นอนเลย หลอดไฟก็ หลอดไฟเสีย ให้ลูกน้องไป สับกระเดาขึ้นให้มันอันตราย ตาไม่ค่อยดีด้วย ค่ำกลางคืน <laughs> แล้วฝนตกชื้นๆด้วยฝนตกชื้นๆพร้อมได้พี่น้อง ว่าไงตา
จะเอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบไหนอ่ะ จะไปทั่วปาก
เดี๋ยวเป็ดอะไรอีกอะ
จะไปเยาวราช
นะ
ไปเยาวราช
ครับผมอย่าพูดนะผมผมถ่ายทอดสดอยู่นะ
เอาโอเค
อยู่ในช่อง YouTube นะ อย่าอย่าพูดนะ มีคนโทรมานะ แต่
ลงท้าย
แต่ผมผมผมรับไม่เป็น
ลง ลงท้ายเจ็ดห้าป่ะ
อืมผมรับไม่เป็น
ถ้าลงท้ายเจ็ดห้า
ตาตา
แน่ๆ
ตา
ไปแล้ว เดี๋ยวรอรถที่บ้านมารับ
ว่า ไปฉลองมา เอาเอาไปอาบน้ำอาบท่า
ไปทุกที่ไหน
เอาน้ำอบน้ำหอมอบหน่อย
ไปอาบที่ไหนจะไปอาบที่นู่น
ไปอาบที่อ่างมา
อาบที่อ่าง
โอ้โหตายแล้ว
เราจะฝากฝากฝากตาดูรถให้หน่อย เอาที่บ้านมารับ
จอดไว้ไหน มันจะจอดไว้ไหน
จอดตรงนี้แหละ ต้องพี่กินเหล้าอะไร
เออก็เอานั่นปิดไว้แล้วก็จบ
เออ
แล้วก็หาลวดมัดไว้ได้เลยจ้ะลมมันเปิดขึ้นนะเดี๋ยวเปียกหมด
เพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเปียกหมดไม่อะไรหรอก
มันเปิดเครื่องเสียงก็จะฟัง
เออก็นั่นแหละ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ตาตาเขาจะไปเที่ยว ข้างที่ทำงานเนาะ ไปเที่ยวออกพรรษาไปฉลองออกพรรษาคนละในเมืองคนละพี่น้อง แถวเยาวราชนั่นแหละ แถวเยาวราชแถวเยาวราช ฝนตกเช้าใหม่ๆยังเปียกๆอยู่ได้พี่น้องเลยเนี่ย เห็นปะ ยังเปียกๆอยู่เลย ซูมซูมเยอะไป เครื่องบินแวดแวดแวดเครื่องบินสนามบินสุวรรณภูมิ แวดแวดแวด เสียซื้อให้สามสี่ร้อย ก็บรรยากาศย่ำแรงพี่น้องทางสนามบินสุวรรณภูมิครับ นะครับเด้อ บรรยากาศฝนตกเช้าใหม่ๆ
เดี๋ยว
หลวงตาลองเสียบดูสิไม่เชื่อผมเนี่ยเห็นไหม
จะอันอันเรียน
เสียบพวกเข้าไปเห็นไหม
ไม่เข้าเห็นไหมเนี่ย ไม่เข้าถ้าเข้ามันต้องขึ้นชาร์จแล้ว แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สักเดี๋ยวดิเพราะเครื่องเมื่อกี้เครื่องมันดับอยู่ ชาร์จไปนี่มันไม่เอาไปอ่ะ
เนี่ยมันก็ตอน
อันนี้เนี่ยเข้าละเข้าละ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็วิ่งอยู่เงี้ยแวบแวบแวบอยู่เงี้ยตา
รู้แล้วเมื่อกี้มันชักไปเนี่ย ที่คนมันโทรเข้าอ่ะแสดงว่าเบ็ด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้นี่
มันมันไม่ทันแล้วเราจะไปแล้วรอรถปิกอัพมาก็ไปแล้ว เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้นี่นะไม่เอาไปหรอก
เออ
เอาไปเดี๋ยวก็ไปยัดรูหีมัน
แน่
อ้าวลืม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 
ตาเขาเป็นคนยังไงวะเนี่ย เอ้า อยากเห็นหน้าเขาดิเห็นหน้าตาไหมตา
โอ้ยติกาแม่งขึ้นไอ้คนนี้ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ที่ฉันเดินออกไปก็ไม่รู้ตาเพชรบอกเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มันก็วิ่งอยู่เงี้ย
นี่นี่แบตมันหมดเลยนะเนี่ยมันมันมันจะเป็นสีนี้แบตหมดนะ
เออนั่นแหละ นี่แหละมันเข้าอยู่มันชาร์จมันเข้าอยู่นะ
ถ้า ถ้าแบตยังมีเนี่ยมันจะเป็นสีแดง
อืม จะทำไง
ไม่ทำไงหรอกเดี๋ยวมันเข้าสักเดี๋ยว นี่ตอนนี้
อย่าไปกดมันสิ
กดอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย ต้องต้องรอมัน
แล้วไม่ตอนแรกอะมันมีคนโทรเข้าแล้วทีนี้มันก็ดับ ดับของมันเอง
เออแสดงว่า แบตไม่พอ
เออ
เออแบตไม่พอแน่นอนเลย
นั่นแหละ
พอพอผมมาแบตมันเหลือมันไม่ถึงขีด
น้ำเปล่านี่แหละ
เพิ่งเพิ่งจะดับไป
น้ำเปล่านี่แหละ อันนี้คือชาร์จอยู่ใช่ไหม
ชาร์จอยู่
นะ
อืม ตอนเนี้ยมันเข้าอยู่ละ
แบตแบตมันจะหมดเหมือนคนหรือเปล่าแบตเสื่อมเหมือนคนหรือเปล่า
มันไม่เสื่อมหรอกเพราะว่า
ใช่หรือเปล่า
เมื่อเมื่อวานนี้ชาร์จแค่แป๊บเดียวก็มาชักไปมันไม่ได้เต็มไม่เต็มหน่วยของมันไง
ใช่หรือเปล่าตา
มันต้องชาร์จให้เต็มเป๊ะเลย
แล้วไอ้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 พลังงานแสงอาทิตย์ก็ชาร์จไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มันมันมีเฉพาะไฟอย่างเดียว
เหรอ
อืมมีเฉพาะไฟอย่างเดียว
ไอ้ตัวเก่าไปไหนพัดลมที่มันชาร์จได้ฝนตกแล้ว
ไอ้หลานมันเอาไป
เหรอ
ลงไปไม่เป็นไรมีเต็นท์แล้ว
เป็นที่ไหน
ก็ไปไปกระตุกอีอันใหญ่มาไงแม่งกระตุกแม่งหักหมดเลย เอามาทำเต็นท์
เหรอ ท่านผู้ชมออกไปหมดนะฝนตกแล้วพี่น้อง